สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับตู้เกมซีรีส์ตู้เกม ROV นะคะ เป็นกิจกรรมสายฟรี ซึ่งก็จะมาทำการชิง skin ระดับ Mythical กันนะ จากรูปภาพที่เขาให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าชิง Mythical เนี่ยเขาชิงกันยังไงนะ ไปไหนแล้วเนี่ย นี่นะคะ ตู้เกม ROV ชิง Mythical ฟรีคูณ 2 นะคะ กิจกรรมตู้เกม ROV เพิ่มเกมใหม่แจกใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็จะมี Unlock Skin นะคะ ประมาณนี้ก็ตั้งแต่วันที่ 21 เดือน 4 นะคะ จนถึงวันที่ 27 เดือน 4 ก็ถือว่ามาเบานะคะ มาแป๊บเดียวอ่ะ กดคลิกเข้าไปเลย คลิปนี้นะคะช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจไปสู่ 70,000 sub ด้วยกันนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เปิด donate ไม่ได้เปิดอะไรนะคะก็หวังว่าทุกคนจะกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ มาทำการเก็บสายฟ้าเนี่ยไปเล่นกันก่อนนะ ก็จะมีนะคะ login อ่ะ login ก็จะได้ไป 6 นะ เล่น 55 หรือ rank นะคะ ก็จะได้ไปอีก 6 นะ แล้วก็ถ้าชนะก็จะได้ไปอีก 6 นะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือเสียงเกมดังดังดังมาก ดังมากค่ะ เราจะเบานะ มันมีปุ่มปิดเสียงปะเนี่ย เนี่ยปิดเสียงไปเลยนะคะ มาเรามาดูของรางวัลก็ตามนี้นะคะทำตั้งแต่ซีซั่นแรกๆ มีโปรไฟล์ท่าเต้นมี เนี่ยนะคะ เป็น skin มอทอเนี่ยสะสมแต้ม 3,000 โทเค็นนะ ถ้าเล่น 5 ครั้งนะคะ ก็จะได้เป็นกล่องอันนี้เลย เปิดเพื่อลุ้นรับ skin ถาวรก็ไปลุ้นกันอีกทีนะว่าจะได้อะไร กิจกรรมนี้สิ้นสุด 27 เมษายนอย่าลืมแลกของรางวัลนะคะ คือแลกอะไรไม่ได้เลยมา ก็จะมีอยู่ 2 เกมนะคะ กับเกมงูกับเกมจับคู่ภาพ เราคิดว่าไปเล่นเกมจับคู่ภาพดีกว่า มา เริ่ม ยากอะ่ะต้องคิดจับเวลา
ใช้ความจำ ตอนนี้เราใช้สมาธิขั้นสูงนะคะ อาจจะคุณดูเครียดๆนะครับ
โอ้ย ตอนนี้นะคะเราได้ไป 750 คะแนน ถือว่าได้ไป 330 โทเค็นนะคะ แนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากเก็บโทเค็นแลกของรางวัล คือเอามาแลกอันนี้ก่อนนะ เอาไปเล่นเกมจับคู่ภาพนะคะ ได้ง่ายกว่า ตอนนี้เราได้ไป ตอนนี้เราแลกอะไรได้บ้างได้บัตรลดราคา มีกรอบโปรไฟล์อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นนะคะ แล้วก็เก็บเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ เผื่อจะได้ของรางวัลที่มันอลังการงานสร้างนะคะ แล้วเมื่อกี้เราแลกเป็นอะไรนะทุกคน ลูกแก้ว10นะคะ ถือว่าคุ้มนะ มา ไปนะคะว่าเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มให้ดูกันดีกว่า ลอตเตอรี่ทั่วไปมา17ลูกตึงๆ เพชรตึงๆนะคะ เพชรตึงๆ โอ้โหทุกคน เพชรตึงๆนะคะ เราแค่สุ่มให้เลขนำโชคมันขึ้นเฉยๆนะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับการชิงฟรี Mythical เนี่ย ซึ่ง Mythical เดี๋ยวเรามาดูวิธีรับกันนะ ก่อนที่จะแบบ เดี๋ยวทุกคนฟังเราไม่รู้เรื่องนะ มา เอ้ย มาเด้อเดี๋ยวก่อน มานะคะทุกคน Mythical เนี่ยเป็นเปิดเพื่อเลือกรับ1 skin ถาวรก็จะมี skin Butterfly Tail นะคะ มีไอริปรา มีทูเรนอะไรประมาณนี้นะ มี Ultimate ด้วย ซึ่งคือเขาก็ไม่ได้จะแจกทุกคนหรอกนะ กับ Ultimate แล้วเขาก็จะแจกเป็น อันดับนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่ได้ รางวัลอันดับ top นะคะ ก็จะได้เป็น skin ระดับ Mythical กับ Ultimate กันไปนะคะ ประมาณนี้นะ คะแนนที่ดีที่สุดอันดับของฉันนะคะ เขาก็จะมี 3,000 คะแนนอะไรประมาณนี้นะ เราคิดว่าคนที่ได้คะแนนเยอะเนี่ย เขาอาจจะไปเล่นเกมงูบนคอมพิวเตอร์นะ คิดว่านะ เพราะว่าเล่นในโทรศัพท์ไม่อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ แบบไปเล่นในแบบโหมดน็อก RV อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าอันดับ Mythical เนี่ยคือ แล้วคือไม่บอกอันดับด้วยนะว่าคนที่ได้ Mythical เนี่ย เฮ้ย คนที่ได้ Mythical นี่คืออันดับที่อะไรปกติเขาจะบอกนะ ก็คือมันก็จะเป็นอันดับ1ใน100นี่แหละทุกคน นี่ไงรางวัลนะคะ skin Mythical ก็จะเป็น อันดับ1ถึง5ซึ่งเป็นอะไรที่ได้ยากมาก ต้องไปเล่นเราคิดว่าแนะนำนะคะ ให้ไปเล่นเกมงูบนคอม คุณอาจจะได้ skin ระดับ Mythical ประมาณนี้นะคะ อันดับ1ถึง5นะ ได้เป็น Mythical 6ถึง 6ถึง20นะคะ เป็น Ultimate นะ 21 นะคะ ถึง 50 เลยเปล่า 50 นะคะ ได้เป็น skin ระดับ Legend นะคะ ประมาณ 50 อันดับที่ดีที่สุดของเซิร์ฟนะคะ ก็จะได้ไปเลย ก็มันได้ยากมากทุกคนเราพูดจริง แค่แบบ อาจจะทุกคนนะคะ เราอาจแนะนำนะว่าเก็บสะสมโทเค็นเนี่ย แล้วก็ไปแลกเป็น skin แบบมอทอสมอใจอะไรเงี้ย คือมันก็อาจจะได้ง่ายกว่านะคะ อาจจะมีแบบคุณอย่างน้อยคุณก็ได้ skin นะ อาจจะแบบไม่ต้องแบบ Mythical อะไรประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะอย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวไว้จะมา stream เล่น skin ใหม่ให้ดูนะคะ